นักข่าวพลเมืองวันนี้นะคะเยาวชนจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ได้ใช้ป่าชุมชนหนองเยาะเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ในการที่จะฝึกปฏิบัติจริงและบูรณาการเข้ากับวิชาการเรียนรวมถึงการปลุกจิตสำนึกในการร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าจากรุ่นสู่รุ่นค่ะติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
บ้านหนองเยาะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์มีแนวคิดเรื่องการเฮ็ดป่าชุมชนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เฮ็ดให้พื้นที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติแก่เยาวชนมาโดยตลอด และมื้อนี้เด็กๆจากหลายโรงเรียนได้มาเข้าร่วมกิจกรรมศิลปะของธรรมชาติ โดยได้ใช้ห้องเรียนขนาดใหญ่จากป่าหนองเยาะในการปฏิบัติการจริง
แต่การเอาใส่กิจกรรมที่จะ ดึงเด็กน้อยเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าการ อนุรักษ์ผืนป่า อยู่กับธรรมชาติ เพราะว่าป่ากับธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้คุณกับชีวิตของพวกเรา กระตือรือร้นดีครับโดยเฉพาะโรงเรียนมัธยมของผมนี่อยากมานะครับอยากมาเพราะว่าอย่างเพราะว่ามามาปุ๊บนี่ การเรียนรู้เขาก็หนึ่งมันได้มันได้เกิด บรรยากาศ หลังจากที่เขาเรียนอยู่ในโรงเรียนในพื้นที่บางหันมันก็บรรยากาศก็แน่นอยู่บางหัน อย่างเช่นว่ามื้อนี้มาก็ได้มาถือว่าเป็นการมาเรียนอีกอย่างหนึ่ง นะครับได้เรียนหลายอย่างนะเช่นว่าการ ปฏิบัติกิจกรรมว่าว่าที่เป็นงานอาชีพเห็นตัวมีจักสานเห็นว่าหลักการเฮ็ดกับข้าวประกอบอาหาร นะครับเรียนวิชาศิลปะมีการวาดรูป เห็นว่าหลายการหลายวิชาหลายภาษามันก็ได้ปลูกฝัง
กิจกรรมที่จัดขึ้นเด็กน้อยค่อนข้างตื่นเต้นกับการได้ออกมาเรียนรู้นอกห้องเรียน มีการบูรณาการวิสาขาวิชาต่างๆให้กลมกลืนสอดคล้องกับบรรยากาศและธรรมชาติ
สนุกครับ และได้ความรู้ ดีๆเลย ได้ไปดู ลุงเขาทำขนมจีน ในโรงในในห้องเรียนมันจะ เงียบสงบแต่ออกมาข้างนอกมันจะ สนุกมากครับ
ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ
มันแตกต่างยังไงจากในห้องเรียน
ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ จากต่างโรงเรียนและพี่ๆ
เพราะ มันได้รู้จัก ระบายสีและรู้จักเรื่องธรรมชาติค่ะ
ความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชนในนามของกลุ่มอีสานตุ่มโฮมเรื่องการจัดการเรียนรู้ในวิถีดั้งเดิมถือเป็นทางเลือกที่ใส่ธรรมศาสตร์ให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้เข้าถึงความสำคัญของธรรมชาติที่แวดล้อมอยู่ในชุมชน ความทรงจำหรือสิ่งที่ผู้ใหญ่ได้ถ่ายทอดไปในมื้อนี้จะสามารถนำไปใช้ในอนาคตและร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าเพื่อให้พื้นที่ของเด็กๆได้ใช้ร่วมกันในรุ่นต่อๆไป คำปิ่นอักษรนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีรายงาน
เด็กมีหัวใจ ผู ใหญ่ ช่วยระวัง